สวัสดีค่ะ พบกับหมอหนิงใน Yimsuay Channel นะคะ วันนี้หมอจะมาพูดอธิบายเกี่ยวกับชนิดของวีเนียร์ค่ะ วีเนียร์ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ชนิดนะคะ ตามลักษณะของวัสดุที่ใช้ทำค่ะ อันแรกคือ คอมโพสิต วีเนียร์ ก็คือเราจะใช้วัสดุนะคะที่เรียกว่า คอมโพสิต เรซิน นะคะ แปะไปที่ผิวหน้าฟัน เป็นลักษณะของเคลือบฟันนะคะ ที่จะเรียกว่าวีเนียร์ค่ะ ข้อดีของ คอมโพสิต วีเนียร์ นะคะ ก็คือจะมีราคาที่ถูกกว่าเมื่อเทียบกับวีเนียร์อีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า พอร์ซเลน วีเนียร์ ข้อดีอันที่สองนะคะ คือสามารถทำเสร็จได้ในหนึ่งครั้งค่ะ ก็คือเสร็จเร็วหลังจากที่แปะหรือว่าทำคอมโพสิตวีเนียร์ฟันของเราก็จะสวยขึ้นทันทีเลยค่ะ ข้อดีข้อที่สามนะคะ คือสามารถซ่อมได้ค่ะ อย่างเช่น บางคนหลังจากทำวีเนียร์ไปแล้ว ไปกัดหรือว่าไปแทะอะไรทำให้ฟันบิ่นก็สามารถที่จะซ่อมแซมได้ค่ะสำหรับข้อด้อยของคอมโพสิตวีเนียร์ก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของผิวหน้านะคะ หลังจากที่เราทำไป พูดง่ายๆก็คือจะมีอายุงานอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีค่ะเนื่องจากพวกวัสดุคอมโพสิตเรซินอาจจะมีการดูดสีนะคะ ที่เราอาหารการกินที่เรารับประทานเข้าไปนะคะ ก็อาจจะทำให้สีของวีเนียร์ที่เราแปะเปลี่ยนไปหรือว่าไม่สวยเงางามเหมือนวันแรกที่เราทำค่ะ วีเนียร์ชนิดที่สองนะคะ เราจะเรียกว่า พอร์ซเลน วีเนียร์ ค่ะ หรือว่าเซรามิกวีเนียร์ ข้อดีของ พอร์ซเลน วีเนียร์ ก็คือเราสามารถที่จะทำให้สวยใสเงางามเหมือนธรรมชาติมากที่สุดเลยค่ะ ข้อดีข้อที่สองนะคะ พอร์ซเลน เป็นวัสดุที่แข็งแรงแล้วก็ทนทานมากค่ะ ข้อดีข้อที่สาม คือไม่มีการดูดสี แปลว่าถ้าเราทำ พอร์ซเลน วีเนียร์ เราก็จะมีฟันเคลือบฟันที่สวยงามนะคะ เงางามแบบวันแรกที่เราเพิ่งแปะไปเลย อายุงานของมันก็จะอยู่มากกว่า สิบ ปีเลยค่ะ สำหรับข้อด้อยของ พอร์ซเลน วีเนียร์ ก็คืออาจจะมีราคาแพงเมื่อเทียบกับตัว คอมโพสิต เรซิน วีเนียร์ ค่ะ ข้อด้อยอันต่อไปก็คือไม่สามารถซ่อมได้ค่ะ แปลว่าถ้าเราเผลอไปกัดอะไรแล้วทำให้เซรามิกหรือว่าตัว พอร์ซเลน วีเนียร์ ของเราบิ่นแตกออก ก็ต้องทำชิ้นใหม่เลยค่ะ แล้วก็ระยะเวลาในการทำตัว พอร์ซเลน วีเนียร์ นะคะ ก็จะไม่สามารถทำเสร็จได้ในครั้งเดียว ก็จะต้องมีเวลาให้คุณหมอประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปนี้หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะคะ แล้วก็ทราบชนิดของวีเนียร์ เพื่อที่ว่าถ้าใครคิดอยากจะทำวีเนียร์ ก็ลองตัดสินใจดูนะคะ ว่าอยากจะทำเป็นตัวคอมโพสิตวีเนียร์ หรือว่าอยากจะทำเป็นพอร์ซเลนวีเนียร์ ถึงจะเหมาะกับฟันเรามากที่สุดค่ะ แล้วพบกับสาระดีๆในช่อง Yimsuay Channel ได้ใหม่ในคลิปถัดไป ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ